ถามจะถามอาจารย์สาโรจน์คือว่า
อืม
ตั้งแต่หลวงปู่ละสังขารไป
อืม
ในบรรดาลูกศิษย์ที่เคยติดสอยห้อยตาม
อืม
กระท่อมที่สมัยที่หลวงปู่อยู่มีชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
อ่าผมถามอาจารย์สาโรจน์ว่าอ่าคิดว่าจบหรือยัง
ยังไม่จบ
คือหมายหมายถึงว่าอ่าทุกคนคงไม่ได้มาร่วมกลุ่มหรือว่ามีอะไรร่วมกิจกรรมร่วมกันอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่ครับ ตามที่หลวงปู่กำหนดไว้คือครบยี่สิบเอ็ดปี มันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่
มั่นใจ
ครับ วิชาทั้งหลายที่จะเกิดเกิดใหม่
ขนลุกเลยพี่หนุ่ม
เพราะหลวงปู่เคยนับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม <laughs>
อ่า
สมัยนั้น
แล้ว <laughs> อ๋อมั่นใจว่าจะมีการพบกันชุดใหญ่
ชุดใหญ่และครั้งนี้ไม่ใช่ภาคสงฆ์ด้วย
เออ
จะเป็นภาคแบบทั่วไป
เออแบบผ้าทั่วไป
เพราะภาคสงฆ์ท่านให้มาแล้วยี่สิบปี
เออ
เออ หลวงปู่ท่านแบ่งให้แล้ว
เออ เหรอ
ภาคสงฆ์ที่ไปอยู่ในวัดอ่ะ
อ่าคอยดูนะครับว่า
เออ
สิ่งที่
เออ
อ่าคำถามผมผมมีผมมีอะไรเหรอผมถึงถามแบบนี้นะ
เออ แต่ผมมั่นใจ
คือ เออคือประมาณว่าคือมันเหมือนกับว่าหลวงปู่ละสังขารเหมือนจบการศึกษาแล้วแยกย้ายกัน
ครับ
จบแล้วไม่คิดว่าจะไม่เจอกัน
ไม่จบครับ ครับ ตอนนี้หลวงปู่พยายามคัด คัดให้เหลือกี่คน
อ่า
คนที่ควรคู่ได้เจอกัน
อ่า
<laughs> เพราะพี่น้องเราก็ทุดงไปเยอะแล้ว
เออตุดงไปแล้วละละสังขารตามไปแล้วก็หลายคน
หลายคน
นี่ครับจะเป็นตำนานฮะ
ปีหน้าสนุกครับ
เอาทำไมคิดว่างั้นทำไมถึงคิดว่าปีน
ก็ผมเชื่อในลายแทงที่หลวงปู่กำหนด
ว่า
ก็ท่านเขียนหนึ่งศูนย์สองขีดหนึ่งศูนย์สองคือดับปีร์
อ่า
ดับปีร์ก็คือยี่สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบเอ็ดเลขเดียวกัน
เออ
เพราะฉะนั้นยี่สิบคือปีนี้ครบยี่สิบปีโอเคให้สงเต็มที่แล้ว
เออ
ต่อไปจะเริ่มเปลี่ยนภาคแล้ว
เลอ
ครับ ปีหน้าเปลี่ยนภาคเลย
ขนลุกครับขนลุกผมผมมี
จงสังเกตพี่ดูให้ดี ปีหน้ายิ่งใหญ่ปักธงชัยดินแดนเก่า
เออ อ่ะคนนี้
<laughs> นี่แหละเขา จริง
อ่าครับคอยดูนะฮะคอยดูฮะ
สมัยหลวงปู่เขาว่าพี่หนูบ้า
อ่า
มาหาหลวงปู่ไม่ยอมกลับบ้านอ่ะ
อ่า
<laughs> คิดดูเอาเสบียงหมดมีคนมาเติมเนาะ <laughs> สมัยนั้นน่ะโอ้สนุก แต่บังเอิญการใช้ระยะเวลามันเป็นอานิสงส์บุญ
ครับ
เพราะพี่น้องเราก็ไปเยอะ
ใช่ใช่
เมื่อหลวงปู่ละไปแล้วยี่สิบปีเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นนะบุญบารมีเท่านั้นนะ
ครับ
ถึงจะอยู่ได้แต่วิชาหลวงปู่ให้ระวังยิ่งหนึ่งคือบ้อง
ครับ
อันนี้มีเต็มร้อย <laughs> โดยเฉพาะไอ้คนไทย
อย่ากระพริบตาละ
เออ
บ้องแน่นอนแล้ว แต่แรงนะนี่พี่หนูได้เยอะทุกอย่าง
นี่ฮะ
เพราะว่าแรงพี่หนูจะได้เป็นความบริสุทธิ์ผม
แล้วแล้วการมาวันนี้คิดว่าบังเอิญไหม
ไม่บังเอิญครับ เป็นวันที่เขากำหนด
นี่เออ
เพราะวันจันทร์
เออ
วันเสน่ห์
เออ
ผมผมจะมาหลายเที่ยวแล้ว
เออ
ตาปากกระเต็กกระเต็กกับเที่ยว
วันจันทร์คือวันที่หลวงปู่มาบ้านผม
อ่า
กระเต็ก
อ่า
มากวนเข้าทิพย์ฝังกลบก็วันจันทร์
อ่า
มาสั่งให้ขุดหลุมขี้ขุดสี่หลุมหลุมแรกไม่ขี้หลุมที่สองก็ไม่ขี้หลุมที่สามไม่ขี้พอหลุมที่สี่ขี้เลย
อ่า
ขี้เสร็จผมก็ยกมือไหว้เสร็จแล้วผมก็ให้ทำกลบ แกบอกว่าเก็บไว้ อ่า พูดแค่นั้นแหละเสร็จแล้วก็กวนเขาทิพย์เฮียชัยลักซีอะไรของมาเต็มเลยมีทั้งเบนซ์ทั้งอะไร
กวนกวนที่ไหนกวนที่นี่
หน้าบ้าน
อ๋อ
ไอ้ต้อยไอ้น้อยเต็มหมดตอนนี้พวกนี้ตายหมดแล้วทำไงตะศาสตร์อะไรเต็มหมด
ชาวบ้านมาเต็มเลย
ชาวบ้านเขาไม่เชื่อว่าพระบ้าแกมาแกเก็บผ้า
โอ้โห
ก็ใช่ไม่เชื่อเขาเชื่อเขา
มีมีแต่กลุ่มลูกศิษย์บ้าๆบอๆกลุ่มนี้แหละเออ
มามามา ก็มาถึงแกผ้าเราไปดูเนาะเออเคยสนใจเหรอ
อ่า
ครับนี่คือเรื่องราวอ่าหลวงปู่สวงเรื่องเก่าๆนะครับ นี่คือได้ฟังจาก อา
จานให่ญ่
อาจารย์ผู้บันทึก อ่านะ
น้ำตาล
จดบันทึกหลายหลายหลังจด นะฮะนี่ท่านอยู่อำเภอลำดวนนะครับ คิดดูว่าทุกวันศุกร์เลิกเรียนแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาหลวงปู่สวงอยู่อ่าเขต
และลม
อ่าเขตบ้านละลมอยู่ทางเลยบัวเชษไปอีก
ไปถึงคุณหานี่นู่นมา
วัดขุนหารแล้วเดียวไปเลยภูดินนั่นเลย
ขุนหาร แต่ แต่ก่อนผมนึกว่าอยู่บ้านใกล้ๆว่าเห็นเห็นเห็นเล่าให้คนอื่นฟังว่ามามาทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์มาอยู่จดนู่นจดนี่คอยดู จดทุกอย่าง พอถามไปถามมาอยู่ลำดวนโนทึ่ง
ถ้าพี่หนู